มาฟังเสียงนกเขาขันด้วยกันจ้ะทุกคน วันนี้ก็ยังอยู่ในสวนอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน หลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จเราก็เข้ามาในสวนลุยงานของเราต่อเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ก็มาขุดดินเพิ่มเติมให้มันเสร็จนะคะเพื่อนๆ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเนาะ เราจะขุดช่วงตรงไหนที่เราตัดหญ้าก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวหญ้าจะเกิดก่อนเนาะ เดี๋ยวจะขุดลำบาก ตัดหญ้าแล้วมันขุดง่ายจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็หยุดเนาะ งานของเราเองนะคะเพื่อนๆ เราเป็นเจ้านายของตัวเอง ไม่ต้องไปแข่งกับใคร เหนื่อยก็นั่งพักไปด้วย ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นในแต่ละวันเนาะ อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ รอบแรกคือรดน้ำกระตุ้นให้รากของทุเรียน ให้รากของทุเรียนเริ่มรู้ว่า เออ เขาจะรดน้ำแล้วกระตุ้นให้เขา เขาเรียกยังไงอะ เรียกไม่ค่อยจะถูกนะเพื่อนๆ อธิบายไม่ค่อยถูกเนาะ บรรยากาศในสวนของเราก็จะมีเสียงนกน้อยสารพัด สารพัดนกเนาะ แล้วก็จะมีเสียงไก่ขันด้วย บรรยากาศธรรมชาติบ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เราก็มีความสุขตามอัตภาพ เอาบรรยากาศดีๆ มาให้เพื่อนๆ ได้รับฟังได้รับชมเนาะ ฟังเพลินไหมล่ะทุกคน เสียงนกร้อง ให้ฟังเสียงธรรมชาติเนาะ วันนี้มีเปลมาด้วย เปลนอน เวลานั่งพักเหนื่อยเราปวดหลังปวดเอวเราก็เอนหลังได้เนาะ เตรียมพร้อม ความพร้อมอยู่ที่นี่ นี่ก็เป็นต้นมะขามเทศจ้ะเพื่อนๆ เราต้องลุ้นเนาะว่าเขาจะติดลูกให้เรากินไหม ถ้าติดลูกแล้วมันออกลูกช่วงสุก ช่วงฝนตกก็ไม่ได้กินเนาะ ฟังเสียงนกร้องเพลินไพเราะเสนาะหูเลยจ้ะ เดี๋ยววันนี้แม่นันขอตัวทำงานต่อก่อนนะคะทุกคน ติดตามตอนต่อไปนะคะทุกคนว่าแม่นันจะพาไปเที่ยวชมอะไร วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย